ศูนย์ยื่นวีซ่า Vfs กลับมาเปิดดำเนินการแล้วตั้งแต่ สี่ สิงหา ที่บ้านเก่าตึกเทรนดี้ชั้น แปด สุขุมวิทซอย สิบสาม อันนี้เป็นข่าวจากเอ่อ Vfs ของเยอรมนีนะครับ แต่ว่าเชื่อคือที่อื่นนะเอาไล่กดดูแล้วเขายังไม่ได้ประกาศ แต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะเปิดเหมือนเหมือนกัน เพราะว่ามันก็อยู่ที่เดียวกันหมดนั่นแหละใช่ไหม แล้วเราก็สงสัยอยู่แล้วเชียว เอ่อ เรื่องของการนัดหมายเนี่ยเขามีกลับมาให้นัด ตั้งแต่ สี่ สิงหาเหมือนกัน คือแล้วแต่แต่ละประเทศนะ แต่เท่าที่กดกดดูก็เริ่มมีให้นัดหมายก็ เอ๊ะ จะมีให้นัดหมายไปทำไมเนาะ ทั้งๆที่ยังไปยื่นไม่ได้ ก็คือสงสัยตึกจามจุรีนี่คงเป็นอะไรสักอย่างนึงนะ ก็เลยต้องย้ายกลับบ้านเก่า ของเดิมก็อยู่ที่เทรนดี้ชั้นแปดอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เอ่อ ก็คือตอนนี้ก็คือสามารถนัดหมายได้ตามปกติ แล้วก็ใครที่ได้นัดไปตั้งแต่ก่อน สี่ สิงหาแล้วก็อาจจะต้องลองติดต่อเขาดูที่เบอร์โทรหรืออีเมลนะครับ อ่า แล้วทีนี้เพื่อนๆช่วงนี้เข้ากรุงเทพกันยังไงบ้าง หรือช่วยแชร์กันนิดนึง เพราะว่ายังมีการล็อกดาวน์อยู่ใช่ไหมครับ เผื่อใครที่ไม่รู้จะเข้ามาขอวีซ่ายังไงก็ลองดูตรงคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ก็สรุปว่าตอนนี้ก็คือสามารถ เข้าไปนัดหมายได้ แล้วก็เปลี่ยนที่ยื่นจากตึกเทรนดี้ เอ้ย ตึกจามจุรีมาตึกเทรนดี้ชั้นแปดแทนนะครับ ส่วนที่ว่าที่เหลือจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ